อาจารย์คะมุมมองของอาจารย์ต่อการ ออกมาประกาศนโยบายเศรษฐกิจในเรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะให้เป็น600 บาทเนี่ยมุมมองอาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างคะ
มันก็มองได้ในสองคำนัยยะนะ
ค่ะ
ครับ
ในนัยยะ ของทางเศรษฐกิจนี่ก็เรื่องหนึ่งเพราะว่าเศรษฐกิจของเรามัน ในปีนี้ก็ เพิ่งฟื้นตัวใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปีหน้า ก็ยังเจอที่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ เขาจริงอ่ะ นะหลายประเทศเขาก็
<laughs> จริงแล้วใช่ไหมครับอาจารย์โอ้โหเราคุยกันมานานเนาะเผาจริงเผาหลอกนี่กันมาหลายปี
ถอย มันอยู่ว่าเขาใคร
ครับ
มันต่างกันฟื้นตัวการกระทบมันแตกต่างกัน
ครับ อืมครับผม
นะแต่ว่าปีหน้าก็เป็นปีที่ไม่ดีไม่ใช่ปีหน้าแหละไม่ใช่ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ก็เห็นละ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ มันเศรษฐกิจมันอ่อนแอ นะแต่มาขึ้นค่าจ้าง สูงๆเนี่ยคือการขึ้นค่าจ้างเนี่ยมันขึ้นได้ แล้วเราเห็นด้วยว่าจะปรับแต่มันควรจะปรับไปตาม
ครับ
ภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตามกลไกซึ่งเขามีคณะกรรมการค่าจ้าง ฝ่ายภาคีนายจ้างลูกจ้างฝ่ายรัฐเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีข้อมีมาตรการมีมาตรฐานมีวิธีการคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำที่ออกมาแต่ละปีแต่ละปีก็ดูเศรษฐกิจ
ครับ
นะ ขยายตัว GDP ความสามารถนายจ้าง ความเดือดร้อนลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมแต่
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ พอในแง่ของการของธุรกิจเนี่ยในมิติของธุรกิจเนี่ยธุรกิจมันก็ต่างกันนะคุณไปถามธุรกิจที่เขาผูกขาดเจ้าสัวใหญ่ๆเขาก็ไม่เดือดร้อน
อืมครับ
ใช่ไหม
ครับ
ธุรกิจผูกขาดเขาก็ ค่าแรงเท่าไหร่เขาก็ใส่ไปในราคาของ
ค่ะ
นะที่ประชาชนก็เป็นคน รับเองนะแต่ธุรกิจที่เล็กๆเขาจะอยู่ยังไงแล้วเป็นส่วนใหญ่เราเป็นธุรกิจ SME พวกไมโครไฟแนนซ์อย่างเงี้ยนะเขาจะอยู่ยังไง
ครับ
แล้วบ้านเราก็ประเทศไทยเราก็เป็นเมืองส่งออก
ค่ะ
สินค้าส่งออกของเรา2 ใน 3เนี่ย เป็นสินค้าที่ใช้แรงงานเข้มข้น นะเอาบางคนบอกเอ้าก็ไปใช้เทคโนโลยีก็พูดง่ายนะ
ครับ
เราก็พยายามจะเปลี่ยน จากไอ้ใช้แรงงานเยอะๆไปใช้เครื่องจักรใช้เทคโนโลยี
อืม ครับ
AI robot อะไรพวกนี้เนี่ย แต่ว่า หนึ่งก็คือตลาดที่เรามีอยู่มันเป็นตลาดแบบนี้นึกออกไหม ที่มันยังต้องผลิตปลากระป๋อง
ค่ะ
นะทำรองเท้าทำเครื่องนุ่งห่ม ทำอะไรอ่ะไอ้เป็นรับจ้างในพวกอาจจะไปอะไรให้พวกแผงวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ซึ่งมันใช้คนทั้งนั้นเลย นะ
ครับ
อุตสาหกรรมของเราก็อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แกะหัวกา ก้างปลา นะแล้วก็เกษตรของเราก็เกษตรต้องใช้แรงก็ยังใช้แรงงานรับจ้างอันนี้มันก็ยากมัน
อืม
คือเราต้องไงเราก็ต้องไปนะครับทิศทางที่
ครับ
เศรษฐกิจที่ใช้แรงงานน้อยๆสินค้ามีมูลค่าเพิ่มเนี่ย นะแต่มันไม่ง่ายไง นะพอค่าแรงประเทศขึ้นมา600เนี่ย มันก็จะกระทบ ทั้งระยะสั้นระยะยาวคือมันไปทำลายโครงสร้างที่เศรษฐกิจมัน ค่าจ้างกับค่าเศรษฐกิจมันต้องไปด้วยกันไม่ได้ค่าจ้างเนี่ยมันไปแซง เศรษฐกิจใช่ไหมฮะขึ้นแบบแซงเศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วไอ้ทฤษฎีที่บอกว่าขึ้นค่าจ้างสูงๆแล้วเศรษฐกิจมันจะดีเองเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าผมไปจบเศรษฐศาสตร์มานะไม่ตำราเขาก็ไม่ได้เขียนไว้อย่างนั้น เพราะงั้นทุกประเทศก็คงรวยนะขึ้นค่าจ้างไม่เลย
อ๋อครับ
2-3 พันบาทเนี่ย
ครับ
แล้วเศรษฐกิจมันจะดีเนี่ยใช่ไหมมันต้องไปด้วยกันไงครับ